สวัสดีครับ พบกับผมชีวิน autocampus กับช่วง autocampus พารีวิว ในวันนี้ผมได้นำรถ Mini Cooper Countryman Cooper S มารีวิวกันนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นี่เด็ดมาก ๆ เกียร์ แปด Speed Dual Clutch นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากข้างหน้ากันก่อนเลยนะครับ นี่ Cooper S เสน่ห์ของเขากริลหน้าที่มีตัว S เขียนอยู่ และช่องลมจะไม่ได้เป็นแบบช่องเดียว แต่จะแบ่งเป็นครีบล่างกับครีบบนนะครับ ไล่กันมาที่ไฟหน้าต้องบอกว่าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็ตัดด้วยขอบโครเมียมสวยมากๆนะครับ แถมยังมี Daylight เป็นเส้นวงกลมอีกนะครับคันนี้ต้องบอกว่าดูภายนอกนี่ใครบอก mini ดูแบบเชยดูไม่ใช่เลยนะครับ ผมมองว่าโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะครับ อ่ะเรามาไล่กันต่อที่ล้อของคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ สิบเก้า ของตัว High Trim คันนี้คือ High Trim ตัวท็อปสุดของ Mini Cooper Countryman S นะครับ แถมยังได้ยาง Pirelli มาอีกต่างหากนะครับ ต้องบอกว่ายางนี่ยังสภาพดีใหม่มากนะครับ ไปกันมาตรงแก้ม อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ คือแก้มของ mini เนี่ยมันจะไม่ได้มาถึงไฟหน้า แก้มของมันจริงๆ คือแค่นี้ ตรงนี้คือฝากระโปรง เพราะฉะนั้นเราเปิดฝากระโปรงนี้ขึ้นหมดเลยนะครับ ก็กริลข้างตรง fender ก็เป็นเขียนว่า S นะครับ ก็คือบ่งบอกเลยว่าเป็นตัวแรงตัวตัวท็อปนะครับ แถมยังมีไฟเลี้ยวแก้มมาให้ต่างหากนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงกระจกนะ อยู่ที่แก้ม แล้วก็มือเปิดประตูโครเมียมแถม keyless อีกต่างหากนะครับ กดปุ่มเปิดล็อกสี่บานนะครับ มาเรามาไล่กันต่อที่ด้านหลังกันดีกว่าครับครับ ในส่วนของท้ายคันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ จริงๆมันไม่เหมือนรุ่นก่อนนะ รุ่นก่อนทะเบียนจะอยู่ตรงกันชนหลัง แล้วฝาท้ายจะเป็นแบบเรียบ อันนี้ย้ายทะเบียนขึ้นมาผมมองว่าสวยมากเลยนะครับ และเขียน Countryman Cooper S นะครับ ตัดด้วย trim โครเมียมทั้งหมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะดึงมาพูดหน่อยก็คือ ในส่วนของ mini เนี่ยเส้นเนี้ยคือเส้นที่เด่นที่สุดของเขา คือเส้นที่ตัดระหว่างครึ่งบนรถกับครึ่งล่าง และตัดสี คันนี้เป็น two-tone ครึ่งบนดำครึ่งล่างน้ำเงินฟ้านั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าไฟท้ายก็สวยมากเหมือนไฟหน้าตัด trim โครเมียมนะครับ สวยเลยเป็นสีแดงไฟเลี้ยวส้ม ตัดหมอกครบหมดนะครับ ไฟถอยใช่แล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้มีอีกหนึ่งเสน่ห์คือท่อไอเสียของเขาท่อไอเสียของเขาเนี่ยคือถ้าอยู่ในโหมดสปอร์ตปุ๊บ จะมี backfire หรือเรียกง่ายๆอีกชื่อว่าป๊อปคอร์น ตับรถซิ่งนะครับป๊อปคอร์นปุ้งปังนะครับก็เป็นอะไรที่ เป็นเสน่ห์ของ mini มากๆตั้งแต่ gen ก่อนๆตั้งแต่รหัส R เลยนะครับมีมาตลอดมีมาตลอดเลยนะครับ และยังมีระบบเตะเปิดฝาท้ายอีกต่างหากนะครับนี่ นะครับ ใช้งานง่ายมากๆและไม่ใช่แค่เปิดแถมยัง อีกรอบหนึ่ง ปิดได้และมีเสียงเตือนนะครับ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ไปเดี๋ยวผมพาทุกคน ไปดูในส่วนของภายในคันนี้กันดีกว่าครับว่า High Trim เด็ดยังไงภายในสวยยังไงเบาะ Alcantara ที่ว่านั่งสบายเป็นยังไงนะครับ ครับมาต่อกันที่ภายในของ mini คันนี้นะครับก็ High Trim ต้องบอกว่าเรียบง่ายพอสมควรเลยจริงๆผมชอบมากนะครับขอบเบาะปีกเบาะทั้งหมดตัดด้วย Alcantara บนล่างนะครับเบาะหน้าเบาะหลังนะครับครบหมดตรงนี้เป็นหนังแบบรูนะครับ ในส่วนของรองน่องนะครับ และที่ขาดไม่ได้ High Trim เบาะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะครับไม่ใช่ High Trim ไม่ได้นะครับ option นี้ แล้วก็แถมยังมี Ambient Light ทั้งชุดตรงนี้ยาวมาจนถึงตรงนี้ นะครับเป็น Ambient Light หมดกลางคืนนี่คือเรืองแสงสวยเลยนะครับสามารถปรับแสงได้ว่า อยากได้เป็นสีอะไรได้หมดนะครับ และแถม control ชุดนี้เนี่ย จริงๆใช้ง่ายมากนะต้องบอกว่าใครก็ได้ที่ขับ mini ตัวเก่าตัวตัวรหัส R ที่มีจอหรือจะเป็น บี เอ็ม เอฟ สามสิบ เอฟ สามสิบสอง อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นจอนะครับลักษณะการใช้งานคล้ายๆกันคล้ายๆกันมากนะครับเปลี่ยนแค่ mini นี่ออกแบบมาให้ดูแบบน่ารักเข้ากับตัวรถมากขึ้นนั่นเองนะครับอยากจะให้ดูว่า option ที่มีแบบ ของคันนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆคือ เครื่องเสียงเนี่ยต้องบอกว่า Harman Kardon ทั้งชุด นะครับซึ่งก็มาแค่กับตัวท็อปเหมือนกันนะครับจะเขียนอยู่ตรงนี้ตรง tweeter บนว่า Harman Kardon นะครับ แล้วแถมยังมี Touch Display อยู่ด้านบนแดชบอร์ดอีกต่างหากนะครับดูความเร็วได้เลยเปิด map map ขึ้นเลยโหมดการขับขี่สามโหมด Green Mid Sport Sport สิ่งที่ได้มาคือเสียงท่อที่ดังขึ้นและที่บอกเมื่อกี้ป๊อปคอร์น นะครับ ก็ ชุดแอร์ก็ เป็นสองฝั่งสองโซนก็ใช้งานง่ายนะครับหมุนได้สองฝั่งเลย นะครับ Traction Control ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะปิด แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับถ้าปิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเรากดหนึ่งครั้ง อ่ะมันจะปิดในระดับหนึ่งแต่ยังจะช่วยเราอยู่กดแช่ ที่หน้าปัดจะขึ้นว่า ดี เอส ซี off อันนี้คือการปิด traction control แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ถ้าใครวิ่ง track หรืออะไรก็รู้กันอยู่แล้วว่า mini handling มันดีมากกันนะ บางคนก็อาจจะมีโอกาสเอาไปลองวิ่ง track วิ่งสนามดูบ้างนะครับ ก็อาจจะได้ใช้โหมดนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้ก็ต้องบอกว่าน้อยมากๆ หกหมื่นเก้าพัน เศษๆซึ่งผมบอกเลยรถปี สองพันสิบแปด วิ่งแค่นี้ นี่ สี่ ปีนะครับ ใช้ถือว่าใช้น้อยมากๆ ใช้น้อยมากๆ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือสภาพมันคือสวยมากๆนะครับ สวยมากๆจริงๆ กระจกออโต้ก็สี่บานครบนะครับ เนี่ยครับ เปิดปิดออโต้หมดสี่บานนะครับ ก็ไม่ธรรมดา คันนี้แถมยังมีชุด kit paddle shifter แบบใหญ่ แล้วก็แบบที่มันขึ้นมาหน่อยหนึ่งจังหวะวิ่งเลี้ยวกดง่าย ไม่ต้องไม่ต้องหามากนะครับ แถมยังมีติดชิ้นนี้มาซึ่งเป็น trim แดงของตัวแอร์นะครับ เพื่อตัดกับ paddle shift ให้มันดูกลืนๆกันไปนะครับ ตรงประตูตรงล็อกก็ยังมีเป็นธงชาติสัญลักษณ์อย่างที่รู้กันนะครับธงอังกฤษ mini ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ในส่วนของภายในก็จะมีประมาณนี้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าอะไรก็เป็น option ที่รถสมัยนี้มีกันมาอยู่แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของห้องเครื่องดีกว่าครับ ครับแล้วมาในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะคือแก้มมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะมันคือชิ้นส่วนของมันคือส่วนหนึ่งของฝากระโปรงนะครับ ซึ่งยกไปด้วยกัน ซึ่งทำให้ service ง่ายมากนะครับ mini ไฟหน้า หรือจะเป็นเบ้าโช้คหรือจะเป็นชุดด้านข้างนี่คือ service ง่ายมากๆ ถอดง่ายมากๆนะครับ แล้วแถมนี่ ที่เด็ดของคันนี้ก็เครื่องยนต์ สองพัน cc เทอร์โบนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าแรงมากๆ แรงมากๆ ขับสนุกมากๆ จับคู่กับเกียร์ Dual Clutch แปด Speed นะครับ ของทาง mini เลย ก็สับเกียร์เร็ว ยิ่งโหมดสปอร์ตยิ่งเร็ว Traction Off ยิ่งเร็วนะครับ มันมากๆนะครับ Intake ของเขาก็ดักเข้าจาก grille หน้านะครับ ด้านล่างตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บเข้ากล่อง Intake เลย แล้วเข้าเครื่องเข้าเข้าปากเทอร์โบนะครับพ่วงแบตก็ง่าย ดูดิ สีแดง เปิดมาปุ๊บคีบ แล้วก็ฝั่งนู้นจะมีคีบกาวนะครับ ก็ง่ายๆเลย ไม่มีปัญหา เป็นรถที่ดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของห้องเครื่องไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆคันนี้นะครับอ่ะในในวันนี้เวลาเราก็ได้หมดลงแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากทุกคนติดตาม Facebook Instagram กับ YouTube ของ Autocampus ด้วยนะครับ และยังมี ไลน์ Official อีกต่างหากก็ถ้าเกิดใคร add ไปก็จะได้คอยอัปเดตรถกัน มีโปรโมชั่นเด็ดๆ มีรถเจ๋งๆ เข้าไปติดตามมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากวันนี้ผมชีวิน Autocampus ลาไปก่อน สวัสดีครับ